สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี การนำ ไฟล์ Excel นะครับ ไปลงใน AutoCAD สมมุติเรามีไฟล์ที่เป็น ตัวตารางโหลดนะครับ เราต้องการที่จะเอาไปลงใน AutoCAD เพื่อจะแก้ไขได้ง่ายนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องเปิดตัว ไฟล์ Excel เราขึ้นมาก่อนที่เป็นตารางโหลด แล้วเราก็คลิก ครอบส่วนที่เราต้องการจะวางครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl C นะครับ Copy แล้วเราก็มาเปิดไฟล์ AutoCAD เราขึ้นมานะครับ โปรแกรม AutoCAD เราขึ้นมา แล้วเราเลือกคำสั่ง PA นะครับ ตัวแรกนะครับ PA นะครับ แล้วก็คลิกไปเลย ครับ มันก็จะมีตัว Word Microsoft Excel นะครับ แล้วเราก็คลิกเลือกตรงนี้นะครับ แล้วกดตกลง แล้วเราก็เลือกวางตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็จะได้ไฟล์ที่อยู่ใน AutoCAD นั้นนะครับ เป็นตารางสมมุติเราจะแก้ไขเราก็ดับเบิลคลิก ของตัว ไฟล์นี้ขึ้นเลยนะครับ มันจะขึ้นให้เราแก้ไข สมมุติเราก็ จะแก้ไขใช่ไหมครับ เราลองเปลี่ยนแปลงดู เรากดเซฟ ครับ แล้วเรามาดูไฟล์ที่ ของ AutoCAD เรานะครับ มันก็จะแก้ไขตาม Excel เราไปเลยนะครับ เพราะว่ามันลิงก์กันไปแล้วนะครับ อัน นี้ก็จบการนำเสนอคำสั่ง การนำ Excel ลง AutoCAD เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ